แผ่นดินไหวที่เฮติเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ ผ่านไปเดือนกว่า ตอนนี้เหตุแผ่นดินไหวก็ยังไม่ฟื้นตัวค่ะ และปัญหาหนึ่งที่ผู้ประสบภัยจะต้องเจอตามมาหลังจากนี้ ก็คือโรคระบาดที่จะมากับฤดูฝนและใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ อีกไม่กี่สัปดาห์เฮติจะเข้าหน้าฝนและโรคระบาดรวมถึงพายุเฮอริเคนในช่วงเดือนมิถุนายนทำให้ทางการต้องเร่งอพยพผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่ลุ่มที่อาจเกิดน้ำท่วมขังซึ่งอาจเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคระบาดและโรคมาลาเรีย นี่เป็นเหตุการณ์ในโบลิเวียนะคะเกิดอุทกภัยครั้งรุนแรงเมื่อมีฝนตกหนักในเมืองซานตาครูซกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาทั้งคนและรถไปกับสายน้ำ คนร้ายก่อเหตุระเบิดพลีชีพโจมตีสถานีตำรวจในเมืองคารักของปากีสถานทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนและบาดเจ็บหลายสิบคนยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุ นายสตีเฟนบอสเวิร์ธทูตสหรัฐประจำเกาหลีเหนือซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนญี่ปุ่นกล่าวว่าห้าประเทศของที่ประชุมหกฝ่ายพร้อมจะเริ่มเจรจาเพื่อแก้ปัญหานิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีอีกครั้งหากรัฐบาลเกาหลีเหนือตัดสินใจกลับมาร่วมโต๊ะเจรจาหลังยุติไปนานกว่าหนึ่งปี นายโมอัมมากัดดาฟีผู้นำลิเบียเรียกร้องให้ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามทำสงครามศักดิ์สิทธิ์กับสวิตเซอร์แลนด์หลังจากสวิตเซอร์แลนด์ห้ามสร้างหอสูงของมัสยิดและเรียกร้องให้ต่อต้านสินค้าของสวิตเซอร์แลนด์ห้ามเครื่องบินหรือเรือของสวิตเซอร์แลนด์ผ่านน่านฟ้าและน่านน้ำแต่ผู้นับถือศาสนาอิสลามไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ค่ะและเห็นว่าเป็นความขัดแย้งทางการเมืองที่ไม่ควรดึงผู้นับถือศาสนาอิสลามเข้าไปยุ่งด้วย
لو كانت سويسرا على حدودنا كنا نقاتلها وهي تدمر مساجد الله.
เครื่องบินเล็กของนักท่องเที่ยวประสบเหตุตกในนาสคาไลซึ่งเป็นเขตอารยธรรมโบราณที่มีชื่อเสียงและเป็นมรดกโลกของเปรูทำให้ผู้ที่อยู่บนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมด เจ็ด คนเหตุเกิดขึ้นเมื่อนักบินพยายามนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินเนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้องระหว่างนำนักท่องเที่ยวบินชมแหล่งอารยธรรมโบราณซึ่งห่างจากกรุงลิมาไปทางใต้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เยอรมนีได้เปิดตัวเรือพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะและมีแผนว่าจะแล่นเรือครั้งแรกในช่วงเดือนเมษายนนี้หลังจากนั้นเรือลำนี้ก็จะเดินทางไปรอบโลกในปีหน้าค่ะ อู่ต่อเรือทางตอนเหนือของเมืองคิวในเยอรมนีใช้เวลา สิบสาม เดือนสร้างเรือลำนี้ซึ่งมีรูปทรงคล้ายเรือใบและมีแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าร้อย ตารางเมตรติดไว้บนเรือค่ะแผงโซลาร์เซลล์จะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานขับเคลื่อนผู้ผลิตอ้างว่านี่เป็นเรือพลังงานแสงอาทิตย์ลำใหญ่ที่สุดในโลกมีชื่อว่า Planet Solar เรือยาว สามสิบเอ็ด เมตร กว้าง สิบห้า เมตร และสูง เจ็ด เมตรครึ่งค่ะ และนายดอมจันเพิ่งเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ เล่าว่าเรือใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ขั้นต่อไปคือการทดสอบแล่นในน้ำในเดือนเมษายนนี้ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะล่องเรือลำนี้เดินทางไปรอบโลกปีหน้า โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในการทำงานของเครื่องยนต์ใบพัด ระบบคอมพิวเตอร์ แสงสว่างและอื่นๆ ยกเว้นเพียงอย่างเดียวก็คือเตาปรุงอาหารซึ่งจะใช้พลังงานจากแก๊สค่ะ ช่วงไทยบันเทิงนะคะ คุณพิมนาราจะพาไปติดตามบรรยากาศที่คนในวงการและศิลปินหลายท่านนะคะ ร่วมกันแสดงเพื่อจะหาเงินส่วนหนึ่งแล้วช่วยให้กำลังใจพระพรพิรม ซึ่งท่านอาพาธมานานนะคะ และตอนนี้ท่านก็มีอายุกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ความช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างคะคุณพิมนารา
ค่ะ ก็ถือว่ามีลูกศิษย์ลูกหานะคะ แล้วก็แฟนเพลงในอดีตมาร่วมงานกันค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ แม้หลวงพ่อพรพิรมจะยังอาพาธไม่สามารถเดินได้นะคะ แต่การมาฟังลูกศิษย์หลายรุ่น จัดมหกรรมลิเกและดนตรีก็เป็นเหมือนดังกำลังใจให้หลวงพ่อพรพิรมสู้กับโรคภัยค่ะ ซึ่งศิลปินหลายคนยอมรับว่าหลวงพ่อเป็นต้นแบบเพลงแหล่ที่ไม่เพียงไพเราะแต่เนื้อหาแฝงธรรมะขัดเกลาสังคมมาโดยตลอดค่ะ
ดูแล ให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า น่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหล สอนลูก
ดาวลูกไก่หนึ่งในบทเพลงที่ทำให้พระพรพิรมได้รับรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำยังแฝงด้วยปรัชญาสอนใจและไพเราะไม่เปลี่ยนเพียงแต่ได้ศิลปินแห่งชาติชินกรไกรลาศเป็นผู้ถ่ายทอดความงดงามของภาษาแทนเจ้าของผลงานตัวจริงที่อาพาธไม่สามารถเดินได้เพราะเส้นเลือดในสมองตีบ เป็นเวลาถึงเดือนเต็มที่หลวงพ่อพรพิรมได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์และทำกายภาพบำบัดเป็นประจำทุกวันงานมหกรรมลิเกมาราธอนแด่พระพรพิรมจึงเป็นโอกาสดีที่พระพรพิรมได้รับอนุญาตออกจากโรงพยาบาลชั่วคราวมาร่วมชื่นชมลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมถวายเสียงเพื่อเพิ่มพลังใจให้ครูเพลงผู้นำทางเพลงแหล่
น้ำใจของลูกศิษย์ที่ร่วมกันจัดคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะท่าน
แหม ชื่นใจ
ชื่นใจนะคะ
จ้า
ค่ะ ไม่ได้เจอลูกศิษย์ลูกหามานานเท่าไหร่แล้วคะ
ภาษานี่นะ
เออ
เป็นต้นแบบที่ทำให้เราเดินตามแบบนั้นนะครับ
ได้มีโอกาสร่วมงานยังไงกับท่านบ้างคะอา
ก็ก็เอาเพลงท่านมาร้องเลยนะครับท่านมีความสามารถด้านนาฏศิลป์ นะฮะคือ เป็น เป็นนักร้องคนหนึ่งที่ผมอยากจะเป็นอย่างท่าน
จะทำเข้า จึงคืนคง ตัดเยื่อใย ให้พี่ตรง ว่าทำ
เวลาที่ล่วงเลยอาจทำให้ชายเมืองสิงห์จำเนื้อเพลงเมียจ๋าไม่ได้แต่ก็ไม่เคยลืมว่าบทเพลงนี้ของพรภิรมย์ทำให้เขาคว้าชัยชนะจากการประกวดร้องเพลงมาหลายเวทีแม้ตอนนี้อาการอัมพฤกษ์จะดีขึ้นจนเดินเองได้ในระยะใกล้แต่ชายเมืองสิงห์ก็เต็มใจร้องเพลงนี้อยู่ด้านล่างเวทีเพื่อร่วมหารายได้ช่วยรักษาพระพรภิรมย์
ปากยาวจริง ยิ่งปากกา
เขาก็เรียกมีเด็กคนหนึ่ง ใช้ชื่อฉายาลิงแดง กล้าหาญชาญชัยยมท้าพรพิรมโต้แหล่วันนี้ดนตรีเขาขึ้นให้แหล่ตามที่เขา พอจบ ยังไม่ทันจบแหล่ คนที่อยู่ข้างนอกฟังไอ้วิทยุมันออกอากาศเข้า วิ่งมาเต็มห้อง ฐานสถานีวิทยุบยสเจ็ดหมดเลย ว่าเด็กที่ไหนทำไมเสียงมันเอื้อนอะไรกล้าหาญชาญชัยก็ ระดับพรพิรมเนี่ยมาหาตัวจับไม่ได้แล้ว แล้วก็โดนส่งเดชไปแล้วนะได้ความอยากจะอยู่วงอ่ะเราอาศัยลูกเล่นลูกคอก็ไอเรื่องจะด้นนะสู้ท่านไม่ได้อยู่แล้วหนึ่งในร้อยนะ
ทุ่งสมัยก่อนเป็นลูกทุ่งที่ว่ามีเนื้อหากินใจใช่ไหมคะคือว่าจะเป็นอมตะ ของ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 เนื้อหาคือว่าจะ ผ่านมาแล้วกี่รุ่นคือก็ยังจำเนื้อเพลงได้ใช่ไหมคะ
มาเถอะลูกมาซุก
พระพรภิรมย์ยังมีความสามารถทั้งภาคหนังแสดงภาพยนตร์ทำขวัญนาคและที่หลายคนอาจลืมไปแล้วกับบทบาทของพระเอกลิเกชื่อดังของคณะหอมหวนซึ่งหลังจากเลิกแสดงลิเกก็ยังอุปถัมภ์คณะลิเกเรื่อยมาจนทำให้ในงานมหกรรมครั้งนี้มีลิเกถึงห้าคณะมาร่วมแสดงเป็นเวลาติดต่อกันถึงสิบชั่วโมงเต็ม ซึ่งศิลปินทั้งหมดยังเห็นว่าพระพรภิรมย์ไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติทำให้ไม่มีค่ารักษาตัวใดๆจึงตั้งใจนำรายได้ทั้งหมดในงานนี้เพื่อถวายเป็นโอสถรักษาหลวงพ่อพรภิรมย์ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายอภิยาฉายจันทิพย์ tvThai รายงาน
กว่าจะชนะเลิศการแข่งขันในรายการคนเก่งภาษาไทยซึ่งออกอากาศทาง tvThai นะคะตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนนาคประสิทธิ์ค่ะต้องทุ่มเทให้กับการเตรียมตัวอย่างมากนอกจากการตั้งใจเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวค่ะ
บุพชาติชูสีและมีกลิ่น อยู่ในถิ่นที่ไกลเช่นไพรสน
เสียงอ่านทำนองเสนาะของเด็กหญิงคณิษฐาปานสำเนียงคือเสียงของผู้ที่เคยได้รับรางวัลเหรียญทองการอ่านทำนองเสนาะระดับภาคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ความชื่นชอบในภาษาไทยไม่เพียงเห็นได้จากการได้รับรางวัลอ่านทำนองเสนาะและการตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทยในห้องเรียนเท่านั้นแต่เธอยังสามารถเอาชนะเพื่อนต่างโรงเรียนในการแข่งขันชิงไหวชิงพริบด้านภาษาไทยในรายการคนเก่งภาษาไทยอีกด้วย คณิษฐาได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนนาคประสิทธิ์จังหวัดนครปฐมให้ไปแข่งขันคู่กับจิรัชยาดิลกวัฒนาเลิศเพื่อนร่วมห้องเรียนเดียวกันที่มีความสามารถพิเศษด้านการพูดและเคยได้รับรางวัลชนะเลิศโต้วาทีและพิธีกร
คือเด็กสองคนนี้จะเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ อย่างบางทีเนี่ยสมมุติว่าเขามา ติวกับเราเงี้ยบางทีเนี่ยเวลาอาจจะไม่พอเราหาเอกสารหาหนังสือไปให้เขาไปอ่านที่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบดีมากในการอ่านนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเด็กสองคนเนี้ยน่าจะมาเป็นตัวแทนในการแข่งขันได้ แล้วเราก็มองเห็นในเวลาการสอนปกติอะครับ คือเขาจะมีความกระตือรือร้น นะตอบคำถามทำงานส่งแล้วก็ทำงานออกมาได้ดี
คำประพันธ์นั้นชื่อใด แข่งขันจัดว่าข้อความที่
คำประพันธ์นั้นชื่อใดคือหนึ่งในหมวดคำถามที่ผู้เข้าแข่งขันต้องจำฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์แต่ละประเภทได้และสามารถแบ่งวรรคของบทประพันธ์ได้ถูกต้อง
แล้วก็
ทุกครั้งเมื่อมีเวลาว่างตอนพักกลางวันหรือหลังเลิกเรียนคณิษฐาและจิรัชยาก็จะติวเข้มภาษาไทยกับครูโดยฝึกทำแบบฝึกหัดคล้ายกับโจทย์ในการแข่งขันนอกจากการฝึกแบ่งวรรคบทประพันธ์แล้วยังต้องฝึกคิดวิเคราะห์และท่องจำทุกหมวดคำถามเช่นคำพ้องเสียงหลักภาษาสุภาษิตสำนวนและวรรณคดีแม้จะมีเวลาพักน้อยกว่าเพื่อนแต่ทั้งคู่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและต้องการให้เพื่อนๆให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง